สนับสนุนโดย Yaris Cross ผลิตภัณฑ์ตรางู เป๊ปซี่
มาม่าอร่อย
ผลิตภัณฑ์ตรางู
เอาแล้วทุกคนฮะขอเสียงเชียร์กับยาย่าหน่อยแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนั้นเด็กเขาให้กำลังใจ
และ ลีน่ากับหมิวจะรักษาประตูได้ไหมนะครับเป็นผลต่อคะแนนนะครับ นับเป็นคะแนนนะครับ
โอเค เฮ้ยเฮ้ยยังเฮ้ยเฮ้ยต้องต้องเฮ้ยยายะต้องเออต้องไปเออไอ้จ้า
ยังไง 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 เอาแล้ว นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียวเท่านั้น
นิดเดียวเท่านั้น
โอเคไป
ไม่ให้เหรอ มันเฉียดไปนิดเดียวเองไม่ให้เหรอ
มันคิม
ต่อเลยฮะต่อเลยฮะ
ไม่ได้เลยไม่ได้จริงๆความหวังของพี่เป็นโก
พี่เจนนี่ สู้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 ครับ
เพียงผู้เดียว โอ้ยตายแล้ว
คิมพร้อมนะคิมพร้อมนะโอเค
คิม คิมอย่าเพิ่งกรี๊ดคิมใจเย็นๆคิมอย่าเพิ่งกรี๊ด
ประจำจุดเลยฮะคิม
คนเดียวตาต่อตาฟันต่อฟันไปค่ะคุณคิม
ประจำจุดเลยฮะ กำลังใจของคิมเบอรี่ส่งเสียงหน่อยแล้ว และกำลังใจของยดาด้วยนะครับ
รอเสียงนกหวีดนะคะใจเย็นๆนะคะรอเสียงนกหวีดค่ะ
เมื่อกี้ยาย่านิดเดียวมาดูคิมฮะ
นี่แน่
นี่ล่ะวายวาย ทำคะแนนให้
โอ้โห
Red Team ครับทำคะแนนให้กับ Red Team
เรดทีมได้คะแนนค่ะ
ตอนนี้โอ้โห ผู้จัดการทีมดีใจมากพี่เจนนี่ดีใจมากไปต่อครับไปต่อพี่แอนพี่แอนฮะส่งใครยิง
ใช่
พี่พี่มีพี่มีพี่มีมีเด็กเด็กอ่าพี่พี่พีพี่พี
ต่อดีฮะ พี่พี
เอา
พี่สักครู่ฮะโอ้โหนี่ผู้จัดการทีมดูแลอย่างดี
ใช่ นี่ นี่
เออ
โอ้ผู้จัดการทีมดูแลดีจริงๆ
ผู้จัดการทีมท่านลงรักษาประตูเองได้คงทำแล้วนะฮะ
ใช่ ตอนนี้ผู้จัดการทีมอยาก
นี่
ใส่ถุงมือเองแล้ว
จนพี่แอนต้องเข้าช่วยอ่ะทุกคน
ใช่ สีมะขาสามัคคีจริงๆค่ะ
พี่พีรอแป๊บหนึ่งวอร์มรอพี่พีวอร์มรอก่อนรอแป๊บหนึ่งรอจีน่าแป๊บหนึ่ง
เออ ยืดเส้นพี่พี่ยืดเส้นก่อนมาแล้วค่ะ
เออ
ติดเล็บอะคริลิกนิดนึง
ฮะ
อาจจะเข้า
เอาแล้ว รอเสียงนกหวีดนะคะ
พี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 และจีน่าจีน่าเซฟไม่ได้
อ้าอ้าเฮ้ยอ้า
จีน่าเซฟไม่ได้ครับทุกคน
โอ้ตายแล้ว
เอาละครับไปกันต่อครับไปกันต่อครับ
โอ้โหไปต่อค่ะไปต่อค่ะ
นี่ค่ะของแอนคู่นี้
ใครดี พี่จะนำอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
ทุกลูกมีผลต่อคะแนนนะครับ
ใช่ค่ะ
กำลังใจของโบและเม
โอ้ ยอย่าเพิ่งเตะมีคนวิ่งมาหา
น โอ้โห
อย่าเพิ่งเตะ
กำลังใจเฮ้ยเฮ้ยหันหลังหน่อยโบหันหลังหันหลังมากอุ้ย
อย่าเพิ่งเตะมีคนวิ่งมาหาโอ้
หวาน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 
ย โอ้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ย เตะเธอจ้าฉันขอ
บอโซโซ
เอาแล้ว แน่นะ
มินโซโซ
ไป
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า
ยังไง
เอ้า โอ๊ยตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ ย
โอ๊ย
มันหวานเกิน
โอ๊ยแล้วฉันจะอยู่ยังไงแล้วชีวิตนี้ฉันจะอยู่ยังไง
เออไปต่อไปต่อ
อะไร
ต่อไปต่อไปผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมอยู่ไหน
อยู่นี่
ผู้จัดการทีมอยู่ไหนพี่เจนนี่
เจนนี่ ฉันจะเป็นลม อ่ารอเสียงนกหวีดนะคะโอเคขอขมาลาไหว้เรียบร้อยเอออ่ะเต้นด้วยโอเค
เอาละฮะบริสกับไฮ ไฮจะเซฟไว้ได้ไหมและสามสาวพี่จะเตะกันยังไงฮะเนี่ย
ยังไงเอาแล้วสิ เอาแล้ว
เอาแล้วไปเฮ้ยยังไงสับขาหลอกมีสับขาหลอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้
ว้าย
ย โอ้โห
รางวัลรางวัล
โอ้
รางวัลแห่งความสำเร็จตรงนี้
ย โอ้ย เอา
คนโสดทำไงอ่ะ
คนโสดก็ตายสิคะ
อ๋อไปไปต่อฮะ
อ่ะพูดต่อไปเลยค่ะ
ผู้จัดการทีมพี่แอน
แอน แอนส่งอุ้มแอนส่งอุ้ม
อุ้ม
อ่า
แอนส่ง
ฮะ
พี่แอน
อุ้มไป
อุ้มครับเตะนะฮะอุ้มรักษาประตูครับ
ส่ง เป็นผู้ที่น่าจับตา
เอาล่ะ
หลิงออมจะเตะกันยังไงแค่คิดก็ฟิน
หลิงหลิงอ้อมจะมีอะไรหวานๆแบบคู่อื่นเขาไหมฮะมีไหมมีไหม เออ
เออแป๊บนึงลูกเอ้ยแต่เอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเขายังไม่ได้เขายังไม่ได้นกหวีดใจเย็นๆใจเย็นๆ
ยังไง ยังไง ยังไงยังไงยังไง
โอ้ยแต่ละ อ่ะ แป๊บนึงหลิงออมใจเย็นๆลูกรอเสียงนกหวีดแป๊บเดียวอ่าถูกต้อง
หลิงออม อุ้มสู้ๆนะฮะหลิงออมสู้ๆนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
รอฟังเสียงนกหวีดด้วยนะฮะ
โอเค
ใจเย็นนะฮะ
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะรอฟังนะ เอาละ อะไรอ่ะเออนี่
อ๋อ อ๋อยังไง
เอ้ ยโอ้โอ้โอ้ยล้มท่าเดียวกันโถ โอ้ยไม่เป็นไรลูกโอ
โอ้เค
ยตาย
อ่ะตอนนี้นะฮะ
โอ้
แดงสี่ต่อสองนะครับแดงนำสี่ต่อสอง
โอ้ my god
เรดทีมส่งเสียงมา
โอ้ my god
เอาละครับ คู่หญิงของเรานะครับจบลงไปแล้ว
ว่องไว
เหลือนักกีฬาชายแล้วฮะ
ถูกต้องค่ะ
มาผู้จัดการณเดชน์ส่งเสียงได้แล้ว เออ
โอเคค่ะพี่ยักษ์หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ
ครับ เอาละฮะลุ้นเลยนะครับ
พี่แอนคะว้ายพี่แอนพี่แอนคะอย่าร้องค่ะพี่แอนอย่าร้องค่ะไม่เอา
โอ้ยโอ้โห พี่แอนกุมหัวเลย
กดดันสุดๆไปเลย
เออกำลังใจของเจมส์จีฮะมาแล้ว ยังไง
ว้ายโอ้ยโอ้โอเค
ว้า ย
โอเค
โอ้ ยังไงไอ้โอ้ยยังไง
อะไรอ่ะโอ้แต่ละบัง โอ้
เข้าไหม
เข้าเหรอคะ
เข้า
เข้า
เข้าครับทุกคน
เอาเข้าพี่แอน เข้าอ่ะ ไม่ไม่รู้อ่ะแต่เข้า ว้าย ว้ายน้ำเงินว้าย
โอเคอุเจมมามาแล้วเจมมามาแล้ว
ค่ะ
โอ้โหกำลังใจล้นหลามมากครับเจมมา
ประตูคือน้องแก๊ปนะคะ
และเจ็บโอ้โห
โอ้ โอ้ย โอ้ยตายละ ส่งตัวโดยน้องออมค่ะ ส่งตัวโดยน้องออมและเขาจับมือกันออกไปจากสนามค่ะ เก้านพเก้า
เออ
เอาละ
เสียงเชียร์อย่าหยุดเสียงเชียร์อย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุด เอาสักแต้มนะก้าวเอาสักแต้มหนึ่ง
ไว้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 
เอา
โอ้ย เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ให้ได้ใจชื้นหน่อย
เท่าไหร่แล้วพี่นุ้ย
ให้ได้ใจชื้นหน่อยตอนนี้สกอร์นะฮะก็คือหกต่อสี่ครับ แดงนำหกต่อสี่ครับ
ว้าย อีกนิดเดียว
ต่อไป
อีกสองลูกพี่แอนอีกแค่สองลูก
ต่อเลยอเล็กธีรเดชนะฮะอเล็กธีรเดชครับทุกคน
อเล็กเหรอ พี่อเล็กค่ะ
อเล็กมีกำลังใจกำลังใจของอเล็กอยู่ข้างหลังข้างหลัง
โอ้
เอาโอ้
ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้
รักกันหวานชื่นนะคะโอ๊ย
ว้าย ว้าย
เฮ้ย
ว้าย
อะไรอ่ะ
เธอ
อ๋อ
เธอ
ฉันขอเปลี่ยนตัวพิธีกรค่ะ
ทนดูไม่ได้แล้วเหรอ
ก็ดูไม่ได้อีกแล้ว
เออ ทนทนดูหน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์อเล็กธีรเดชหน่อยฮะบอลเมลดาอยู่ไหนส่งเสียงเชียร์หน่อยแล้ว
นาดีสู้นะคะ โอ้ตายละ ว้ายโอ้ยเข้าเลยเข้าอีกแล้ว
วายวาย ไป
เข้าอีกแล้ว
สุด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 
เธอวิ่งไปหาเขาเธอไม่ต้องมาหาฉันเธอวิ่งไปหาเขา เอาเขาวิ่งไปหาคนอื่น ไม่เป็นไรเธอวิ่งไปหาเขาตอนนี้เขาวิ่งมาหาเธอตอนนี้โอเคช่างมัน
มาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วยังไงยังไงยังไง
ต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะพี่กองบอกต่อเลยค่ะ
โอ้ย จริงๆเชียวไปต่อไปต่อ
ไมกี้
ไมกี้ปณิธานครับ ไมกี้มาแล้ว
เตะโดยไมกี้สีน้ำเงิน
ไมกี้สู้ นี่อุ้ยเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยกมือพนมก่อนเลย
ค่ะ
เน้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะ
ค่ะ โอ๊ยจุ๊บบอลอยากเป็นบอลให้เธอจุ๊บ ยังไงดี รอเสียงนกหวีดค่ะ
พี่แอนบอกขอหนึ่งแต้มให้ blue team และทำได้ครับ
พี่แอนคะพี่แอนอยู่ไหน
ทำได้ฮะ
พี่แอนพี่แอนอยู่ไหนพี่แอนไม่รู้
ทำได้ฮะ
อ๋อนี่ไงพี่
พี่แอนยิ้มพิมพ์ใจมากเลยไปต่อฮะ Red Team ส่งกลัฟคณาวุฒิ
พี่แอนคะดีใจด้วยค่ะพี่แอน พี่แอนมาอยู่นี่ค่ะพี่แอน อ่ากับคณาวุฒิค่ะ โอ้ย เอาละค่ะจับมือกันนิดหน่อยนะคะเพื่อความสามัคคี คุณกัฟวางบอลแล้วค่ะ คุณกัฟ รอเสียงนกหวีดนะคะ
เอาละฮะ กลัฟคณาวุฒิฮะ แรงเชียร์มากมายครับและกลัฟก็ทำไปได้ครับ
โอ๊ย อะไรโอ้โห
โอ้โหนำไม่รู้จะนำยังไงอีกแล้วตอนนี้
โอ้โห โดนกอดโดย
นำแปดต่อห้าแล้วนะครับและสุดท้ายครับพี่ป๊อปธนวัฒน์กำลังใจพี่ป๊อปส่งเสียงดังๆเลย
สีน้ำเงิน
คนสุดท้ายของเราแล้วนะครับ โอ้ เอาละเอาละ นี่ ลุ้นเลยลุ้นเลย
มาแล้วค่ะ
พี่ป๊อปยังไงว้ายมันต้องอย่างนี้สิครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของเราไปก็คือทีม Red Team
ถูกต้องค่ะ
และทุกคนครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมามอบโล่รางวัลกันนะครับพักกันสักครู่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
สนับสนุนโดย
รับรางวัลเลยถ้าไม่ใช่ผู้บริหารของเราขึ้นมาจับรางวัลนะขอเสียงดังๆต้อนรับคุณเทรซี่แอนมาลีนนท์ครับ นี่คือผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มบริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชนนะครับให้เกียรติจับรางวัลผู้โชคดีอธิบายก่อนนะครับผู้ที่ ผู้ที่ มีการประกาศชื่อและเบอร์โทรศัพท์แล้วนะครับเราจะทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับซึ่ง คุณต้องรับสายนะฮะสิ้นสุดได้ถึงสองทุ่มสิบห้าเท่านั้นเกินกว่านี้จะมีการเปลี่ยนมือทันทีนะครับ
สิบห้า ใช่แล้วค่ะ
อ่าโอเคครับเชิญเลยครับ